สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการรังวัดเฉพาะรายโดยบันทึกข้อมูลผลการรังวัด ด้วยกล้องสำรวจแบบประมวลผลรวมนะครับ สำหรับสื่อวิดีทัศน์เรื่องของการรังวัดเฉพาะรายโดยบันทึกข้อมูลผลการรังวัดด้วยกล้องสำรวจแบบประมวลผลนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับก็จะเป็น บทแรกนะครับเป็นเรื่องของภาพรวมการทำงาน นะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะมีคลิป ต่อไปที่อธิบายในหัวข้อเรื่องของการใช้โปรแกรม GetTOTAL นะครับ รวมถึงนะครับ คลิปวิดีโอแนะนำเรื่องของการรังวัดในสนามด้วยกล้องสำรวจ ยี่ห้อและรุ่นต่างๆครับ เรามาดูกันที่บทที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือภาพรวมของการทำงานนะครับ หลักการและเหตุผลนะครับของการรังวัดและบันทึกข้อมูลผลการรังวัดด้วยกล้องนะครับ ข้อ1นะครับก็คือว่าเดิมเนี่ยเมื่อเรารังวัดและบันทึกข้อมูลผลการรังวัดโดยวิธีจดค่าด้วยมือเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับ ในขณะที่นะครับถ้าเรารังวัดและบันทึกข้อมูลผลการรังวัดด้วยกล้องสำรวจแบบประมวลผลรวมนะครับ มันก็จะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ลดขั้นตอนในการ อ่านค่าแล้วก็จดบันทึกค่า นะครับทำให้สามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ ช่วยลดข้อผิดพลาดในการปฏิบัติงานนะครับ ตามแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของกรมที่ดินนะครับ ก็เลยมีนโยบายนะครับที่จะให้สำนักงานที่ดินทั่วประเทศนะครับ ทำการรังวัดเฉพาะรายโดยวิธี บันทึกข้อมูลผลการรังวัด ด้วยกล้องสำรวจแบบประมวลผลรวม ในภาพรวมนะครับการรังวัดโดยบันทึกข้อมูลด้วยกล้องนี้นะครับก็จะมีอยู่4ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผู้ทำการรังวัดเนี่ยก็ต้องทำการรังวัดในสนามนะครับ โดยใช้กล้องสำรวจนะครับแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูล นะครับตามรูปแบบที่กำหนด นะครับ หลังจากที่ไปรังวัดในภาคสนามมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการนะครับส่งออกข้อมูลจากตัวกล้องเนี่ยนะครับ ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับในขั้นตอนที่ 2 เมื่อข้อมูลจากกล้องไปอยู่ที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็จะมาถึงขั้นตอนที่ 3 เราจะใช้โปรแกรม นะครับที่ชื่อว่า GetTOTAL นะครับ เพื่ออ่านข้อมูล ที่เราโหลดจากกล้องมานะครับ ไปจนถึงขั้นตอนที่ 4 นะครับ เราจะใช้โปรแกรม DOLCAD นะครับที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ทำการอ่านไฟล์ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรม GetTOTAL นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ขั้นตอนนะครับสำหรับภาพรวม ของการทำงานนะครับ ลองมาดูที่ขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะครับ เรื่องของการรังวัดและบันทึกข้อมูลตามรูปแบบที่กำหนดนะครับ อย่างแรกนะครับ ประการแรกนะครับ ก็ แนะนำว่านะครับในการตั้งชื่อไฟล์หรือชื่อ job นะครับ ในกล้องสำรวจแบบประมวลผลรวมเนี่ย แนะนำให้ตั้งตามเลขลำดับรว12ของเรื่องที่เราไปทำการรังวัดนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้างานรังวัดนั้นมีเลขลำดับรว12เป็น 1005/61 นะครับ เราก็บันทึกชื่อไฟล์ในกล้องเป็น นะครับ1005-61 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือตั้งชื่อไฟล์โดยอิงตามเลขลำดับรว12นะครับ อันนี้ก็จะ เพื่อป้องกันความสับสนนะครับ ว่างานที่มีอยู่ในกล้องเนี่ย อันนี้เป็นงานของเรื่องไหน หรือว่าของใครเป็นคนรังวัดนะ เพราะ อย่าลืมว่านะครับ กล้องสำรวจของสำนักงานที่ดินเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้ใช้คนเดียวนะครับ เป็นกล้องที่เราใช้ร่วมกันหลายหลายคนนะเพราะว่ามีช่างรังวัด หลายคนเบิกกล้องตัวเดียวกันไปนะครับ ถ้าเรา ไม่ นะครับกำหนดชื่อ เพื่อให้รู้ว่าเป็นของงานไหนเนี่ยอาจจะเกิด ความสับสนได้นะครับ เราจะไปตั้งจ็อบ1จ็อบ2เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับมาดูในภายหลังเราก็จะไม่ทราบนะครับว่าอันนี้เป็นงานไหนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดไปลบ ไฟล์ที่ไม่ได้ตั้งใจได้ง่ายนะครับ อันนี้คือที่มานะครับว่าก็ควรจะตั้งชื่อ job หรือชื่อไฟล์เนี่ยตามเลขรว12นะครับ อย่างที่2นะครับ การบันทึก ชื่อจุดตั้งกล้องหรือว่าเป้าที่ส่องนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นชื่อย่อหรือชื่อสมมุติในสนาม แล้วจึงมาแก้ไขด้วยโปรแกรม DOLCAD ในภายหลังนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุตินะครับเราก็อาจจะ ต้องการบันทึกชื่อหลักเขตที่ดินนะครับ1คอระฆัง4708 เราอาจจะบันทึกเป็น4708 นะครับ แล้วก็ พอเข้าโปรแกรม DOLCAD แล้วเราก็ค่อยมานะครับ rename มันทีหลังให้เป็น1คอระฆัง4708 ให้ถูกต้องนะครับ การที่จด บันทึกเป็นชื่อย่อหรือชื่อสมมุติเช่นนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นต้อง จดรายละเอียดเพิ่มเล็กน้อยเท่าที่จำเป็นนะครับ การตั้งชื่อสมมุติในลักษณะนี้เนี่ยก็ จะแตกต่างจาก การรังวัดและบันทึกข้อมูลด้วยกล้องในงานเดินสำรวจของ สำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเขาของสนส.เขาทำเนี่ยเขาก็จะ มีการให้รหัสนะครับอย่างเช่น1คอระฆังอาจจะตัวคอระฆังอาจจะให้เป็นโค้ดว่าเป็นเลขอะไรนะครับ แล้วก็ เวลาโหลดข้อมูลขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้น ข้อมูลมาเป็น1คอระฆัง4708เลยนะครับแต่ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เรา ทาง ผู้พัฒนาระบบ มองว่านะครับ ถ้าเราต้องให้โค้ดนะครับ ในสนามเนี่ยมันจะยากนะครับมันจะไม่ค่อยสะดวก นะครับเราก็เน้นที่จะ ทำงานในสนามให้สะดวกรวดเร็วนะครับแล้วค่อยมาแก้ในงานออฟฟิศ นะครับน่าจะ สะดวก แล้วก็ง่ายกว่านะ สิ่งที่ต้องจำนะครับเราก็เน้นไว้เลยว่าอย่าลืมนะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่มีการตั้งกล้องใหม่นะครับ เราต้องอย่าลืมบันทึกชื่อจุดตั้งกล้องทุกครั้งนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติเราตั้งกล้องที่จุดที่1นะครับที่ P1 นะครับเราก็บันทึกชื่อจุดตั้งกล้องว่าเป็น P1 พอเราย้ายจุดตั้งกล้องไป P2 ก็อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นก่อนที่จะทำอย่างอื่นเราต้องบันทึกชื่อจุดตั้งกล้อง P2 เข้าไปก่อน ไม่เช่นนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะยังเข้าใจว่านะครับเรายังตั้งกล้องและทำการรังวัดอยู่ที่จุด P1 อยู่ ข้อมูลที่บันทึกมาเนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลย ต้องขึ้นไว้เลยว่าอย่าลืมนะครับเวลาที่มีการตั้งกล้องใหม่ทุกครั้งต้องอย่าลืมบันทึกชื่อจุดตั้งกล้องทุกครั้งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อมีการส่องเป้า ไปที่ อาจจะเป็นวงรอบหรือว่า หลักเขตที่ดินก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมนะครับ บันทึกชื่อและรหัส ของเป้าที่ส่องด้วยทุกครั้งนะครับ คำว่ารหัสของเป้าที่ส่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ รหัสนี้มีอยู่5รหัสนะครับ ก็ได้แก่นะครับ BS นะครับ Backsight นะครับ ก็หมายถึงว่าเรากำลังส่องธงหลังนะครับ FS Foresight นะครับ ตัวนี้ก็คือส่องธงหน้า BF นะครับอันนี้คือเป็นการส่องหมุดหน้าเป็นธงหลังนะครับเพื่อป้องกันการข้ามเส้นนะครับ เดี๋ยวตอนที่ทำนะครับตัวอย่างนะครับอาจจะได้อธิบายในประเด็นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ SS นะครับ ก็คือการส่องหลักเขตที่ดิน แล้วก็ DO นะครับ ก็เป็นการส่องหมุดลอยหรือหมุดโดนะครับ รหัสทั้ง5ตัวนี้เป็นรหัสเดียวกันกับที่ใช้ในงาน นะครับรังวัดและบันทึกข้อมูลด้วยกล้องของสนส.นะครับในงานเดินสำรวจนะเป็นรหัส เหมือนกันนะครับ ก็ เวลาเราส่องเป้าอะไรก็ตามอย่าลืมนะครับเราต้องบันทึกชื่อและรหัสนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่รหัสนะโปรแกรมจะไม่ทราบเลยว่าตอนนี้เรากำลังส่องธงหลังธงหน้า หรือส่องหลักเขตที่ดินนะเราต้องอย่าลืมบันทึกชื่อและรหัสของเป้าที่ส่องนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับการบันทึกชื่อรหัสแล้วก็เป้าที่2เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเราส่องหมุดธงหลังนะครับอันนี้ก็คือมันอยู่ในวงรอบนะครับ หรือในเส้นโครงงาน เก็บรายละเอียดก็แล้วแต่นะครับ เราส่องไปที่ P1 นะครับ ส่องไปที่ P1 เราก็บันทึกในกล้องให้เป็น P1 BS นะครับ ตัว BS นี่คือ รหัสที่บอกว่า คือเป็นธงหลังนะครับ ถ้าเราส่องไปธงหน้านะครับ ชื่อ P3 ก็เวลาบันทึกในกล้องก็ บันทึกเป็น P3 FS นะครับ ธงหน้าคือ FS นะครับ ถ้ามีการส่องหมุดหน้าเป็นธงหลังนะครับ เพื่อป้องกันการส่องข้ามเส้นนี้นะครับ ส่องไปที่ P3 ก็ให้บันทึกในกล้องเป็น P3BF นะครับ ถ้าส่องหลักเขตที่ดินเช่น7ขอไข่3217นะครับ ท่านก็อาจจะบันทึกในกล้องเป็น 3217 SS นะครับ SS นะครับ side shot หมายถึงหลักเขตที่ดินนะครับ หรือถ้าส่องหมุดลอยหรือหมุดโดที่ชื่อ F1 ก็บันทึกเป็น F1 DO นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในการส่องมุมแต่ละชุดนะครับ มีกติกาอยู่ว่าท่านต้องส่องให้เสร็จทีละจุดนะครับ หมายความว่าไงส่องให้เสร็จทีละจุดนะครับ บางท่านนะครับเวลา อย่างเช่นถ้าเราตั้งกล้องที่จุดหนึ่งแล้ววัดง่ามมุมนะครับ ของ A นะครับ B นะครับ บางท่านอาจจะใช้วิธีนะครับส่องไปที่ A ด้วยกล้องหน้าซ้ายนะครับ ส่องมาที่ B ด้วยกล้องหน้าซ้าย กลับกล้องส่องมาที่ B ด้วยกล้องหน้าขวา และกลับ ไปส่องที่ A ด้วยกล้องหน้าขวานะครับท่านต้องเปลี่ยนวิธีนะครับ ในการที่เราจะใช้ระบบนี้ในการทำงานท่านต้องเสร็จให้ส่องให้เสร็จทีละจุดนะครับหมายความว่ายังไงนะครับ ขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับเราส่องที่ A ด้วยกล้องหน้าซ้ายนะครับ กลับกล้องเป็นหน้าขวาและส่องที่ A นะครับส่องให้เสร็จไปเลย A นะครับ แล้วก็มาส่องที่ B ด้วยกล้องหน้าขวานะครับ แล้วกลับกล้องไปกล้องหน้าซ้ายส่องที่ B อย่างนี้คือการส่อง1ชุดนะครับ ส่อง1ชุดให้ส่องในลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ถ้าจะเริ่มต้นชุดใหม่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ก็คือหน้าซ้ายหน้าขวาที่ส่องนะครับ ก็ให้เสร็จทีละจุดในแต่ละชุดนะครับ โดยปกตินะครับตามระเบียบบอกว่าในการส่องมุมของเส้นโครงงานหรือวงรอบเนี่ยต้องส่อง2ชุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการส่องมุมเพื่อโยงยึดหลักเขตที่ดิน ก็ส่อง1ชุดครับ หากนะครับ คนส่องไม่ครบชุดนะครับ เวลานะครับโปรแกรม จัดทำแบบรายงานรว31ซอโซ่มานะครับ ก็ในตัว31ซอโซ่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับบางช่องอาจจะว่างไปนะ เพื่อให้นะครับตัว31ซอโซ่ออกมาสมบูรณ์นะครับท่านก็ต้องส่องให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ วงรอบ2ชุดแล้วก็โยงยึดหลักเขต1ชุดนะครับ คราวนี้นะครับ ในสนามเมื่อกี้เราไปทำการรังวัด แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลตามรูปแบบที่กำหนดแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ต้อง ทำการเอาข้อมูลจากกล้องเนี่ย ไปใส่ยังคอมพิวเตอร์นะครับวิธีส่งออกข้อมูลจากกล้องไปยังคอมพิวเตอร์เนี่ย หลักๆก็ จะมีอยู่2วิธีนะครับอันนี้ สุดแล้วแต่นะครับลักษณะเฉพาะของกล้องตัวนั้นนะครับ ถ้าเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับ มันก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับ ท่านก็สามารถส่งออกข้อมูล โดยผ่าน แฟลชไดรฟ์นะครับ USB ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะอย่างเช่นกล้องเซารุ่น NTS 345R6A ตัวนี้ก็ เป็นกล้องที่มีช่องเสียบที่เป็น USB นะครับ หรือกล้องซ็อกเกียนะครับรุ่น IM55 หรือ CX105 นะครับก็จะมีช่องเสียบ ตัว USB drive นะครับถ้าเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับ ในอนาคตก็จะเป็น มีช่องเสียบ USB กัน แล้วนะครับ ก็จะมีความสะดวกในการทำงานค่อนข้างมากนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือกล้องรุ่นเก่านะครับ ยังไม่มีช่องเสียบที่เป็นแบบ USB นะครับ มันก็จะใช้เป็นการดาวน์โหลดข้อมูลผ่านสายดาวน์โหลดข้อมูลนะหน้าตาก็จะคล้ายๆอันนี้นะครับ แต่เนื่องจากนะครับ กล้องเราเนี่ยก็มีการจัดซื้อกันมานะเป็นระยะเวลานานนะครับอาจจะเกิน10ปีมาแล้วนะครับ ก็ ข้อเท็จจริงก็จะปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยสายโหลดข้อมูลรุ่นเก่าเนี่ย ก็จะ ติดติดดับดับนะครับโหลดข้อมูลได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าจะหาสายนี้มาแทนสายที่ชำรุดไปนะครับก็คือสั่งซื้อออนไลน์นะครับ เช่นใน AliExpress นะครับก็จะมีอยู่นะครับ ราคาก็จะตกอยู่ประมาณเส้นละ10 US ดอลลาร์ได้นะครับอย่างที่ล่าสุดนะครับที่ทาง วิทยากรไป จัดซื้อมาก็2เส้นก็ประมาณนะครับ 18.8 US ดอลลาร์นะครับก็ลองดูนะครับก็อย่าลืมว่าสายนี้มันเป็นสายที่ด้านหนึ่งเป็น USB อีกด้านหนึ่งจะต้องเป็น เข็มแบบนี้นะครับ6 พินนะครับ แล้วก็เนื่องนอกจากจะต้องมีสายโหลดข้อมูลแล้วนะครับ ในกรณี ของกล้องซ็อกเกียร์เนี่ยเราต้องใช้ร่วมกับโปรแกรมที่ชื่อ ProLink ด้วยนะครับ รายละเอียดในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะได้อธิบายนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับ เมื่อได้มีการนะครับโหลดข้อมูลจากกล้องเข้ามาสู่คอมพิวเตอร์ จะโดยผ่าน USB ตัวแฟลชไดรฟ์ก็แล้วแต่ หรือจะโดยผ่านสายเคเบิลก็แล้วแต่นะครับ เราก็ จะได้ข้อมูลที่มาจากกล้องมาอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า GetTOTAL เพื่ออ่านข้อมูลที่ ส่งออกมาจากกล้องนะครับ โปรแกรมนี้นะครับก็ชื่อเต็มก็คือโปรแกรมอ่านข้อมูลจากกล้องสำรวจแบบประมวลผลรวมนะครับตัว GetTOTAL เนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นต้องดาวน์โหลด นะครับ จากเว็บของสำนักมาตรฐานและส่งเสริมการรังวัด แล้วก็มาทำการติดตั้ง ในเครื่องโน้ตบุ๊กหรือว่าใน PC ของเราก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะใช้งานโปรแกรมนี้โปรแกรม GetTOTAL นี้นะครับ ในการอ่านข้อมูล นะครับ เมื่อโปรแกรม GetTOTAL ทำการอ่านข้อมูลเนี่ยมันจะสามารถนะครับ สร้างไฟล์ผลลัพธ์ขึ้นมานะไฟล์ผลลัพธ์เพื่อเอาไปใช้กับโปรแกรม DOLCAD ได้ รวมทั้งนะครับสามารถสร้างแบบ ตัวรายงานรว31ซอโซ่ขึ้นมาได้นะครับ มาถึงขั้นตอนที่ 4 นะครับ เราก็นำไฟล์ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรม GetTOTAL นะครับ ไปไว้ใน เครื่องที่เราจะใช้งานโปรแกรม DOLCAD นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรม DOLCAD ก็จะต้องอ่านข้อมูล ไฟล์ผลลัพธ์ที่ว่านั้นนะครับ กรณีนะครับถ้าเป็นการอ่านข้อมูล วงรอบเปิดหรืองานชั้นหนึ่งนะครับเราก็ เวลาเข้ามาที่งานวงรอบเปิดนะครับหน้าจอนี้นะท่านที่ใช้โปรแกรม DOLCAD เป็นแล้วก็คงคุ้นเคยนะครับ เราก็ ทำการคลิกที่ปุ่มนะครับตัวนี้นะน้อยกว่ามากกว่านี้นะครับ คลิกนะครับมันก็จะให้เราเลือกไฟล์ข้อมูลวงรอบอย่างเช่นนะครับ 1111-59 วงเล็บวงรอบ ไฟล์ตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เกิดจากโปรแกรม GetTOTAL ไปอ่านข้อมูลที่มาจากกล้องนะครับ เราก็อ่านไฟล์ตัวนี้นะครับโดยผ่านการกดปุ่มน้อยกว่ามากกว่าตัวนี้นะครับ กรณีถ้าก็เป็นวงรอบปิดนะครับในงานชั้น2นะครับ ก็ จะคล้ายๆกันนะครับก็คือ ใช้ปุ่มน้อยกว่ามากกว่านะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ข้อมูลวงรอบขึ้นมา เช่น 2222-59 วงเล็บวงรอบจุดเทคเนี่ยครับ พออ่านเสร็จปุ๊บนะครับ ข้อมูลมุมระยะก็จะถูก ดูดเข้ามาใส่ในนี้โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็เพียงแต่กรอกข้อมูลส่วนอื่นนะครับ เช่นพิกัดฉากเหนือออกภาคของทิศนะครับ แล้วก็ทำการคำนวณวงรอบออกมาได้นะครับ กรณีอ่านข้อมูลโยงยึดก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกันนะครับ ก็หาเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าตัวนี้นะครับ คลิกแล้วก็เลือกข้อมูลโยงยึดมานะครับ เช่นนะครับไฟล์ชื่อ 3333-59 โยงยึด 1 ตัวนี้ก็คือหมายความว่าตั้งที่1นะเพราะว่า ข้อมูลที่โปรแกรม GetTOTAL อ่านมาอาจจะมีโยงยึดหลายตั้งก็ได้นะครับ โดยที่นะครับไฟล์เนี่ยมันจะ บอกเราว่าเป็นการตั้งกล้องที่ V2 back V1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เลือก ไฟล์ข้อมูลโยงยึดให้ถูกตามจุดตั้ง ข้อมูลหมุดตั้งกล้องแล้วก็ธงหลัง นะครับ แล้วก็ มันก็จะดูดข้อมูลเข้ามาใส่นะครับ ตรงนี้ชื่อหมุดมุมระยะ แล้วเราก็ค่อยไปเปลี่ยนชื่อหมุด ให้ถูกต้องนะตรงตามชื่อหมุดที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ ทำการ นะคำนวณ ตัวข้อมูล โยงยึดออกมาได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมากรอกข้อมูลมุมระยะแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ ดึงขึ้นมาจาก นะครับข้อมูลที่ได้จากโปรแกรม GetTOTAL นะครับ ก็จะ ช่วยป้องกันนะครับข้อผิดพลาดจากการอ่านจากการจด หรือว่าจากการนำมากรอกในโปรแกรม DOLCAD ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะลด ขั้นตอนนะครับระยะเวลาในการทำงาน รวมทั้งลดข้อผิดพลาดที่จะเกิดจาก human error นะครับเกิดจากการจดมือต่างๆ ไปได้หมดนะครับ ครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็จะจบใน part ของบทที่ 1 ที่เป็นภาพรวมการทำงานนะครับ แล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราต้องค่อยมาติดตามกันต่อในส่วนของ part ที่ 2 และ 3 ต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ